สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าเช้า โอ้วันนี้แดดแรง หกโมงสี่สิบเก้านาทีครับผม แดดแรงมาก เหมือนเดิมเช่นเคยครับผมเช้านี้มาส่งลูกค้าประจำนะครับผมที่โรงพยาบาลรามา ส่งเสร็จแล้วครับผม วันนี้จะไปทำธุระ ธุระ สองอย่างสามอย่าง เช้านี้จะไปทำธุระ สองอย่างสามอย่าง แล้วก็ไปล้างรถเติมลมเช็คสภาพรถ พร้อมที่จะเดินทางคืนนี้ตีสี่ครับผม อันนี้ก็ บรรยากาศยามเช้าครับเห็นไหมครับสวยงามมาก อนุสาวรีย์ชัย เริ่มต้น เที่ยวแรกก็มีโชคมีชัยครับไปด้วยกัน โชคดีมีชัยไปด้วยกัน วนสักหนึ่งรอบเป็นไง <laughs> อันนี้ก็จะออกถนนวิภาวดีครับผมวิ่งมา จะออกถนนวิภาวดี การจราจรเช้าๆก็ยังไม่หนาแน่นนะครับผมช่วงนี้ครับที่อนุสาวรีย์ชัยครับ การจราจรก็คล่องตัวครับผม ไปได้เรื่อยๆเดี๋ยวสัก เจ็ดโมงครึ่ง ไปหาแปดโมงเก้าโมงเนี่ยเออเหอ ไม่ต้องสืบครับเส้นนี้ แน่นจริงๆครับผม ตอนนี้มาถึง เขาเรียกสามเหลี่ยมดินแดง สามเหลี่ยมราชปรารภ การจราจรคล่องตัวนิดหน่อย บรรยากาศดีอยู่ครับเช้านี้ วันนี้ ก็จะไปเตรียมรถล้างรถนะครับแล้วเช้าไปธุระก่อน ไปทำธุระให้เสร็จเรียบร้อย ตอน จากสิบโมงเอารถไปล้างครับผม เตรียมสภาพ เอารถไปล้าง สภาพบรรยากาศ ยามเช้าๆครับผม เมื่อคืนฝนตกครับ กลับมาจากโคราช ฝนตกกลับมาถึงบ้านประมาณห้าทุ่ม สี่สิบ ใช้เวลาการเดินทางก็ ร่วมๆสามชั่วโมงครับผม กรุงเทพ ดอนเมืองนะครับ ดอนเมืองโคราชครับ จังหวัดนครราชสีมา ใช้เวลาเดินทางสามชั่วโมงครับผม สามชั่วโมง ถึงอย่างแน่นอน อยู่ที่การจราจรของแต่ละพื้นที่นะครับผม ระหว่างเดินทางครับผม แต่ถ้าการจราจรดี ไม่มีปัญหาอะไร สามชั่วโมงถึงแน่นอนครับผม ต่างจังหวัดไว้ใจผมเลยครับผม มาแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับแท็กซี่สายลุยครับ ตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับผม บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม บริการไปทำธุระ ต่างๆนะครับผม หรือไปเที่ยวหรือนำเที่ยวนะครับผม รถสะอาด นั่งสบาย ปลอดภัยทุกเส้นทาง ครับ ถึงที่อย่างแน่นอน เพียงแค่ท่าน โทรมาจองคิวหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ ชื่อนี้ไว้ใจได้ครับผม ช่ำชองเรื่องต่างจังหวัดครับผม ผู้หญิงคนเดียวเดินทางได้ รับประกันความปลอดภัย ครับ กับสายต่างจังหวัดนะครับผม ท่านใดมีญาติพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับผม บินกลับมาเมืองไทยที่ สนามบินสุวรรณภูมิครับ จะให้ไปรับไปส่งที่จังหวัดต่างๆ ภูมิลำเนาของท่านนะครับ ติดต่อได้เลยครับผม แล้วก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม หาผู้ร่วมเดินทาง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ขยับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับผม ครับ ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆครับผม ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีเวลาถ่ายครับ ส่วนมากก็จะขับรถ ขับแต่รถครับ หาแต่เงิน นี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ